คุณชอน แมคเคนนาเนี่ยวิทยากร ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของ UNODC และเป็น ที่ปรึกษากับศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็ทางพม.นะครับ แล้วก็ทาง NGO แล้วก็ในองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างที่ได้ ทางผู้จัดการศูนย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับ ปัญหาการค้ามนุษย์นะครับเป็นที่ทราบกันว่า เป็นปัญหาที่ มีอยู่ในโลกนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าประเทศไทยนั้นก็ต้องถือว่ามี สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงดูแล เหยื่อนะครับนะฮะเหยื่อการค้ามนุษย์หรือว่า victim care นะครับ ใน การดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องค้ามนุษย์เนี่ยเราต้องถือว่าตัวเหยื่อและตัวผู้เสียหายเนี่ย มีความสำคัญเพราะว่า ในคดีเรื่องการดำเนินคดีเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ย ตัวผู้เสียหายหรือเหยื่อเนี่ยเป็นเหมือนเป็นประจักษ์พยานถ้ามองในแง่ของพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด นะฮะเขาว่าพยานหมายความว่าเขาเป็นคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ดีที่สุดเพราะเขาเป็นคนถูกกระทำ เพราะฉะนั้นเขาจะบอกได้ดีที่สุดว่าใครเป็นคนทำกับเขาแล้วก็พฤติการที่ทำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้จึงเป็นคนที่มีความสำคัญในการดำเนินคดี สถานการณ์เรื่องการค้ามนุษย์ในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นที่ทราบนะครับพวกเราถ้าทำข่าวหรือติดตามเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องค้ามนุษย์ในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็บอกว่าประเทศไทยมีสถานะอยู่3สถานะคือทั้งต้นทางปลายทางและก็ทางผ่าน ที่ว่าต้นทางก็คือมีคนไทยเนี่ยยัง มีการแบบถูกหลอกลวงนะครับว่าอาจจะสมัครใจในเบื้องต้นนะครับเช่นไป ค้าประเวณีต่างประเทศทำนองอย่างนี้นะครับแล้วพอไปถึงประเทศปลายทางแล้วก็ไปถูกบังคับนะให้มีการค้าประเวณีนั้นตัวเองก็ไม่ได้สมัครใจที่จะค้าประเวณี ถึงแม้ตัวเองจะรู้อยู่ว่าไปค้าประเวณีแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปถูกบังคับคิดว่าไปทำด้วยความสมัครใจได้ทำนองอย่างนั้นนะครับ นอกเหนือจากการที่ถูกหลอกลวงนะฮะอีกส่วนหนึ่งเช่นหลอกไปเป็นพนักงานร้านอาหารหรือเป็นนวดแผนโบราณนะครับซึ่งอย่างกรณีของนวดแผนโบราณเนี่ยในบางประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ให้คนทั่วไปคือคนต่างชาติมานวดได้เขาสงวนไว้กับคนในประเทศแต่ว่าก็ไม่รู้กันละพวกมือนวดไทยปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าคนไทยคงจะไปทำได้แต่ความจริงทำไม่ได้นะก็เลยอยู่ในความหมายที่อาจจะถูกหลอกได้เช่นเดียวกันอันนี้คือคนไทยถูกหลอกแล้วส่วนประเทศปลายทางก็เราจะมีคนจากประเทศเพื่อนบ้านเราค่อนข้างจะมากอยู่ที่เข้ามา หาสิ่งที่ดีกว่าชีวิตอาจจะมาทำงานบ้างบางส่วนจะมาค้าประเวณีด้วยซ้ำไปเหมือนคนไทยก็คือเป็นคนต่างด้าวแต่ว่าสมัครใจจะมาค้าแต่ที่ไหนได้พอมาแล้วมันไม่ได้มาด้วยความมันไม่ได้ค้าด้วยความสมัครใจแต่มีคนที่มาหาประโยชน์เช่นกรณีหาเด็กนำเด็กมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มาหาประโยชน์จากการค้าประเวณีก็เป็นการค้ามนุษย์
อืม
ก็คงจะอยู่ในความหมายเช่นเดียวกันนะฮะคือไปหาสิ่งที่กว่าในชีวิตในต่างประเทศ นะครับเช่นจะไปทำงานนะหรือแม้แต่ไปค้า